ฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสิบแปดกับมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดขัดแย้งกันไหม ในขณะที่ฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสิบแปดบอกว่า พระบัญญัติเดิมก็ได้ล้มเลิกไปแต่พระเยซูบอกว่าพระองค์ไม่ได้มา เพื่อล้มเลิกธรรมบัญญัติโอเคแล้วก็หนังสือผู้เผยพระวจนะขัดกันไหม นี่เป็นสิ่งที่บางคนมีปัญหาและบางคนก็เลยบอกว่า พระเยซูกับคนอื่นจะเชื่อใครวันนี้ถ้าพี่น้องดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจคำตอบอย่างชัดเจนว่าพระคัมภีร์ไม่มีทางขัดกันยกเว้นแต่ว่าคุณไม่ได้อ่านดูดีๆหรือว่าคุณตีความไม่ถูก วันนี้เรามาดูกันว่าพระเยซูเนี่ยมาล้มล้างหรือทำให้ธรรมบัญญัติสำเร็จ แล้วมีผลยังไง เราจะดูกันในฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสิบแปดและมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดสวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ วันนี้หัวข้อของเราเนี่ยอยู่ในช่วงของการครอบครองแบบกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองด้วยการเข้าใจว่าธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาลก็คือพระเจ้าแปะไว้ช่วงหนึ่ง โอเคแล้วเมื่อสำเร็จแล้ว เรามาฟังกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคเราไปที่พระคำของพระเจ้ากันพี่น้องที่รักในมัทธิวบทอ่าในฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสิบแปดนั้นพระคัมภีร์พูดชัดเจนในด้านหนึ่งซึ่งเขากำลังเปรียบเทียบระหว่าง อ่าพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ฉะนั้นในด้านหนึ่งตรงนี้หมายถึงในพันธสัญญาเดิมเนี่ยพระบัญญัติเดิม นั้นก็ได้ยกเลิกไป เพราะมีจุดอ่อนและไร้ประสิทธิภาพพี่น้องเห็นไหมครับชัดเจนโอเคพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนเลยว่าพระบัญญัติเดิมซึ่งรวมถึงธรรมบัญญัติด้วยได้ยกเลิกไป และสาเหตุที่ยกเลิกไปเพราะมีจุดอ่อนและไร้ประสิทธิภาพแปลว่าอะไรครับ ถ้าพี่น้องดูในโรมบทที่เจ็ดข้อสิบสองพี่น้องจะรู้ว่าเปาโลพูดชัดเจนนะว่าธรรมบัญญัตินั้นดีบริสุทธิ์ยุติธรรมฉะนั้นจุดอ่อนและความไร้ประสิทธิภาพของธรรมบัญญัติไม่ได้อยู่ที่เนื้อหา แต่จริงๆแล้วอยู่ที่เงื่อนไขก็คือ เงื่อนไขของธรรมบัญญัติ เป็นเรื่องของพันธสัญญาสองฝั่งซึ่งต้องอาศัยความสัตย์ซื่อของมนุษย์ และเนื่องจากไม่มีมนุษย์คนไหนสัตย์ซื่อโอเคฉะนั้นเมื่อไม่สัตย์ซื่อก็คือ พระบัญญัติเดิมก็ต้องยกยกเลิกไปมันเหมือนกับการที่คู่สมรสแต่งงานจดทะเบียนสมรสถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่สัตย์ซื่อก็คือมีสิทธิ์หย่าได้ก็คือเอ่อเข้าใจไหมทะเบียนสมรสนั้นก็มีอันยกเลิกไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคเพราะฉะนั้นพี่น้องจำเป็นต้องเข้าใจว่าโอเคเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายใหม่ เมื่อพระเยซูบอกว่าอย่าคิดว่าเรามาล้มเลิกธรรมบัญญัติและคำของบรรดาผู้เผยพระวจนะเราไม่ได้ล้มเลิกแต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ พี่น้องเห็นไหมครับว่าในที่สุดแล้ว ตรงนี้พระเยซูบอกถึงวัตถุประสงค์ของการมาว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อล้มเลิกธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะพูดง่ายๆก็คือเมื่อรวมทั้งสิ่งก็คือ อ่าพันธสัญญาเดิมทั้งหมดโอเคผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ผมบอกว่าผมไม่ได้มาล้มเลิกแต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ พี่น้องเข้าใจไหมครับมันเหมือนกับ การที่สมมุติว่าถ้าผมเป็นหนี้ โอเคแล้วพระเยซูเดินไปแล้วบอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปหนี้ศูนย์โดยไม่ทำอะไรอันนั้นมาล้มเลิกแต่ไม่ครับพระเยซูจ่าย พระเยซูจ่ายจนครบถ้าพระเยซูจ่ายจนครบก็คือแสดงว่าพระองค์ไม่ได้มาล้มเลิกหนี้ผมแต่มาจ่ายหนี้ทุกประการ หลังจากที่พระเยซูจ่ายหนี้ทุกประการเสร็จปุ๊บผมยังต้องจ่ายไหมไม่ เพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูจ่ายไปแล้วพี่น้องเข้าใจความจริงข้อนี้ไหมครับจุดประสงค์การมาของพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ไม่ได้มาเพื่อล้มเลิกครับแต่มาที่จะทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์ทุกประการซึ่งหมายถึง ทำให้ข้อเรียกร้องของธรรมบัญญัติทั้งหมด สำเร็จรวมทั้งเมื่อมีการฝ่าฝืนจะต้องรับโทษพระองค์รับแทนฉะนั้นการทำให้สมบูรณ์อย่างน้อยมีความหมายสองประการความหมายแรกก็คือว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดของธรรมบัญญัติพระองค์ได้เชื่อฟังพระบิดาทุกประการ ซึ่งพระคัมภีร์เฟลิปปีบอกจนกระทั่งความมรณะที่กางเขนพระองค์เชื่อฟังทุกประการรวมทั้งโทษที่จะต้องเกิดขึ้นคำสาปแช่งของมนุษย์ทั้งหมดพระองค์ได้รับไปหมดตามที่กาลาเทียบทที่สามข้อสิบบอกคนที่ถูก แขวนที่กางเขนโอเคก็จะต้องรับคำสาปแช่งไปแล้วพระเยซูรับไปหมดแล้วและเนื่องจากพระเยซูรับไปหมดแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือธรรมบัญญัติถึงไม่ได้มีผล ผูกพันกับผู้เชื่ออีกต่อไปความหมายคือ ไม่ได้มีผลที่มีสิทธิอำนาจจงจงอย่าอย่าเป็นเรื่องของธรรมบัญญัติหรือกฎหมายต่อไปซึ่งสิ่งนี้สอดคล้องกับสิ่งที่หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดข้อเก้าบอกว่าธรรมบัญญัติดีถ้าผู้ใดใช้ถูกและอธิบายว่า โดยรู้ว่าไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่สำหรับคนบาปพี่น้องเข้าใจไหมครับฉะนั้นธรรมบัญญัติเนี่ยไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรมเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บ โอเคเมื่อพระเยซูได้ทำให้ธรรมบัญญัติสำเร็จธรรมบัญญัติจึงไม่มีผลต่อผู้เชื่อในแง่ของจงอย่าแต่โอเคยังสามารถใช้เป็นข้อสนับสนุน สิทธิอำนาจที่อยู่บน พันธสัญญาใหม่ ธรรมบัญญัติใหม่ที่อยู่ในวิญญาณของเราเนี่ยโอเคในพันธสัญญาใหม่นะ ฉะนั้นพี่น้องจะเห็นว่าผู้เขียนในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยจะยกธรรมบัญญัติขึ้นมาไม่ใช่ในแง่ของหมายถึงเมื่อสอนผู้เชื่อไม่ใช่ในแง่ของการที่มีสิทธิอำนาจในตัวเองในการสั่งห้ามหรือสั่งให้ทำไม่ครับแต่ยกมาเป็นข้อสนับสนุนโอเค กฎใหม่ที่ เป็นกฎของพันธสัญญาใหม่ฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ฉะนั้นข้อสองข้อนี้จึงไม่ได้ขัดกันพงไม่ได้มาล้มเลิกครับพงมาเพื่อทำให้สำเร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสิบแปดพูดก็คือเมื่อพงทำให้สำเร็จแล้วฉะนั้นพระบัญญัติเดิมรวมทั้งธรรมบัญญัติก็ได้ยกเลิกไปความหมายคือไม่ได้มีผลต่อผู้เชื่อในแง่ของการสั่งแต่ยังยังสามารถยกมาเป็นเงาเป็นข้อสนับสนุนให้ผมได้ยินพูดว่าชัดเจนนะโอเคฉะนั้นมัทมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดกับฮีบรูบทที่เจ็ดข้อสิบแปดจึงไม่ได้ขัดกันจุดประสงค์การมาไม่ได้มาเพื่อล้มเลิกแต่มาทำให้สมบูรณ์แต่หลังจากที่สมบูรณ์แล้วก็จึงเริ่มพันธสัญญาใหม่ฉะนั้นพันธสัญญาเดิม ธรรมบัญญัติจึงยกเลิกไปไม่ได้มีผลต่อผู้เชื่อผู้เชื่อไม่ได้มี ไม่ได้มีสิทธิอำนาจที่จะสั่งให้ผู้เชื่อทำหรือไม่ทำอะไร โอเคนี่เป็นสิ่งที่ผมบอกคือสิ่งนี้สอดคล้องกับโรมบทที่สิบข้อข้อข้อเจ็ดป่ะหรือข้อสี่ที่บอกว่าอ่า ข้อสี่ที่บอกว่าอ่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติคือเมื่อพี่น้องเข้าใจไหมเมื่อคนเนี่ยมาถึงพระเยซูคริสต์ก็คือ ธรรมบัญญัติก็คือจบไม่มีผลต่อผู้เชื่อไม่ใช่ว่าล้มเหลวแต่ประสบความสำเร็จอย่างที่ผมบอกเมื่อเราจ้างแท็กซี่ไปที่สยามพารากอนเมื่อแท็กซี่พาไปถึงที่สยามพารากอนเราไม่นั่งต่อไปเราลงเพราะว่าแท็กซี่ทำงานสำเร็จแต่ตรงกันข้ามถ้าเราไม่ลง แท็กซี่จะพาเราไปที่อื่นหรือพาเรากลับไปที่เดิมอันนั้นต่างหากที่ไม่สำเร็จฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่า ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของพระเจ้าแล้วก็มีวัตถุประสงค์ชัดเจนก็คือชี้คนมาถึงพระเยซูคริสต์นี่เป็นสาเหตุที่โคโลสีบทที่สองข้อสิบสี่ถึงสิบห้าประมาณนี้บอกว่าพระคริสต์ได้ตรึงธรรมบัญญัติไว้ที่กางเขนก็คือประสบความสำเร็จเมื่อมาถึงนี่นั่นก็จบพี่น้องเข้าใจไหมครับแต่มารนั้นมันใช้ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของพระเจ้าบิดเบือนให้ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งเป็นวิธีที่มันใช้มากับทุกเรื่อง แล้วเมื่อทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยโอเคมันจะกลายเป็นบาปจะกลายเป็นรูปเคารพจะกลายเป็นการล่วงประเวณีถ้าพี่น้องต้องการคำอธิบายพี่น้องดูใน อ่าเม้นแรกที่พูดถึง โพสต์ที่อธิบายสั้นๆว่ามารซาตานได้บิดเบือนของพระเจ้าตลอดมาให้บิดวัตถุประสงค์รวมทั้งอาวุธที่มันใช้ล่าสุดคือธรรมบัญญัติโอเครวมทั้งการที่เมื่อคริสเตียนเนี่ยกลับไปที่ธรรมบัญญัติในแง่ของจงอย่า โอเคในแง่ของการเป็นกฎหมายฟังสิทธิอำนาจจากธรรมบัญญัติโดยความเป็นจริงก็คือกำลังล่วงประเวณีและเล่นชู้ โอเค โรมบทที่เจ็ดข้อสี่และสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดอธิบายแบบนี้ซึ่งเป็นอุบายของมารซึ่งเราต้องไม่ทำเพราะมันมันนำมาซึ่งปัญหาสารพัดรวมทั้งการไม่เกิดผลฉะนั้นให้เรากลับใจใหม่ตอนนี้เข้าใจแล้วโอเคอยู่ในพันธสัญญาใหม่โอเคดำเนินชีวิตอยู่ในเสรีภาพในพระคุณที่พระเจ้าให้ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เขียนไว้ในพันธสัญญาใหม่แต่ไว้ในอนาคตผมจะอธิบายให้ฟังว่าเราจะดำเนินชีวิตในพันธสัญญาใหม่ด้วยกฎใหม่ที่อยู่ในวิญญาณโดยการพึ่งพิงพระวิญญาณได้ไง เอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปีถึงปีสองพันยี่สิบแปดเราจะรักประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อแท้หนึ่ง ล้านคน เมื่อผมพูดถึงผู้เชื่อแท้ผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่คนที่เชื่อข่าวประเสริฐแท้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อตายไถ่บาปมนุษย์ทุกคนบนกางเขนถูกฝังและฟื้นใครก็ตามที่เชื่อไม่ว่าจะบาปขนาดไหนบาปแบบเปาโล เป็นตัวบาปตัวเอเลยโอเคกดขี่ข่มเหงคริสเตียนก็ได้รับการยกโทษบาปและมีชีวิตนิรันดร์ โอเคแล้วความรอดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์ ใช่ครับนั่นเป็นนั่นเป็นข่าวประเสริฐแท้ใครก็ตามที่เชื่อก็ได้รับความรอดอันเนี้ยเราต้องการให้มีหนึ่งล้านคนแล้วก็มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น มีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่ง พี่น้องที่รักครับก็คือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนแท้ผู้เชื่อแท้หนึ่งล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ถ้าเราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะรู้ว่าธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลให้ผมบอก คำบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลไม่ใช่แบบเออพระเจ้าวางพันธสัญญาเดิมแล้วไม่สำเร็จก็เลยวางแผนเปลี่ยนไม่ครับ พระเจ้าวางธรรมบัญญัติเป็นบทเฉพาะกาลตั้งแต่แรก โดยเฉพาะจริงๆอันแรกคือพันธสัญญาอับราฮัม แล้วเมื่อผ่านมา สี่ร้อยสามสิบ ปีนั้น พระเจ้าให้มีธรรมบัญญัติแปะลงมาเป็นบทเฉพาะกาลเพื่อรอโอเคพงพันธุ์และพงพันธุ์นั้นคือพระเยซูคริสต์แล้วคนทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์บัพติศมาไปในพระเยซูกลายเป็นพงพันธุ์ ก็คือเพื่อรอเพื่อรอพระเยซูคริสต์และคนที่เชื่อในพระองค์ฉะนั้นเมื่อคนมาถึงความเชื่อในพระเยซูคริสต์ โอเคบทบาทของธรรมบัญญัติซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลก็สำเร็จเพราะคนเหล่านั้นได้กลายเป็นพงพันธุ์ของพระเยซูคริสต์สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าแต่การกลับไปที่ธรรมบัญญัติเป็นการหลอกของมารให้ผิดวัตถุประสงค์ โอเคฉะนั้นอย่าหาทำอย่าตกอยู่ภายใต้อุบายมารจงเข้าใจความจริงข้อนี้ดำเนินชีวิตในพันธสัญญาใหม่แล้วผมจะค่อยๆอธิบายชัดเจนยิ่งขึ้น เอาล่ะครับพี่น้องที่รักแต่ถ้าเราจะกลับใจใหม่ ถ้าเราจะรู้ว่าธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาลแล้วไม่กลับไปล่วงประเวณีไม่กลับไปเล่นชู้ไม่กลับไปทำตามธรรมบัญญัติฟังนะครับการที่กลับไปทำตามธรรมบัญญัติหลังจากเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเป็นอุบายของมาร และคดีเบาที่สุดก็คือเล่นชู้ซึ่งทำให้ไม่เกิดผลอย่าหาทำ ดำเนินอยู่ในพันธสัญญาใหม่ฟังคำสั่งของพันธสัญญาใหม่ซึ่งพระวิญญาณทำงานในใจของเราโอเครวมทั้งผมจะสอนในอนาคตว่าจะดำเนินไปกับพระวิญญาณยังไงเอาล่ะพี่น้องที่รักดังนั้นอย่าลืมนะเข้าใจความจริงข้อนี้ให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ ขอบัตรหนึ่ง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 ถ้าพี่น้องได้รับพรผมขอบัตรหนึ่งโอเคสแกน คิว อาร์ Code ส่งมา ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ส่งมาถามว่าทำไมต้องทำเพราะว่าพระคัมภีร์บอกโอเคพระคัมภีร์บอกว่าให้ผู้ที่รับสิ่งดีแบ่งสิ่งที่ดีกับผู้ที่สอนตนทุกอย่างในนามพระเยซูคริสต์โอเคพี่น้องที่รักครับเอาไหนๆก็ไหนไม่ได้ตั้งใจพูดแต่วันนี้ถ้ามีใครโอเคอยากจะอุดหนุนลำไยภรรยาผมปลูกซึ่งตอนนี้ราคามัน มันออกเยอะเลยไม่ถูกแต่ถ้าพี่น้องต้องการซื้อรวมทั้งช่วยผมซื้อไปขายต่อเนี่ยบอกมาโอเคเราจะคุยกันเพื่อจะจริงๆแล้ว ในอนาคตเนี่ยถ้าพี่น้องปลูกอะไรแล้วก็มันมีราคาแบบเนี้ยให้ให้บอกผมเราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้เราช่วยกันซื้อเพราะยังไงก็ตามเราก็เป็นพี่น้องกันโอเคช่วยกันซื้อรวมทั้งซื้อไปขายต่อ เพื่อจะช่วยช่วยกันในครอบครัวของพระเจ้าอย่าลืมนะคนที่ต้องการช่วยเขียนมาทันทีอย่าลืมนะว่าโอนมาบาทหนึ่งและอธิษฐานบอกผมหนึ่งนาทีอ่าหนึ่งทุ่มฟังคำสอน หกโมงครึ่งโดยเฉพาะวันนี้โอเคหกโมงครึ่งหรือหกโมงสี่สิบห้าจะมีเพลงที่ผมรวมอัลบั้มสิบเพลงเอาไว้สำหรับพักผ่อน เปิดนมัสการพระเจ้าในขณะที่คุณพักผ่อนระหว่างวันขณะที่คุณเฝ้าเดี่ยวก่อนที่จะนอนโอเคเปิดไปเลยสิบเพลงยาวๆนมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจของคุณ แล้วก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อไปโอเค Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้แล้วก็ ดักฟังหนึ่งทุ่มคำสอนมาเนี่ยกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เพื่อให้เปิดการมองเห็นเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องจะเกิดขึ้นเราจะทำลายอุบายของมันทั้งหมดและคริสตจักรของพระเจ้าจะเจริญพี่น้องที่รักจงตั้งใจมีชีวิตขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาพระมหาบัญชาไม่ใช่แค่ประกาศแต่สร้างสาวกถ้าใครไม่มีบทเรียนอยากต้องการวิธีบอกผมอีกหน่อยในช่อง YouTube ผมจะ แบ่งทุกระดับเลยตั้งแต่การนำคนเชื่อจนกระทั่งบทเรียนติดตามผมและการสร้างเราจะมีหลักสูตรที่แน่นอนผมอยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เพราะว่าโอเคนั่นแหละเพื่อเราจะมีหลักสูตรที่แน่นอนเพื่อในการสร้างคนสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมนะโอเคเราตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงตั้งใจที่จะเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราเอาละให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีพระองค์ตายถูกฝังเป็นขึ้น ไม่ใช่เราด้วย ตายถูกฝังเป็นขึ้นเพื่อจะฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีทั้งหมดที่พระเยซูกระทำเพราะพระสัญญาทั้งหมดเป็นจริงเป็นจริงในรุ่นของเราเป็นจริงในตัวเราหายโรคสุขภาพดีมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและมีประสบการณ์ผมป่าวประกาศว่าพี่น้องพระคัมภีร์ยืนยันชัดเจนว่าถ้าพี่น้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้กับคนที่แสวงหาพระองค์ถ้าพี่น้องแสวงหาพระองค์ด้วยความเชื่อเชื่อในพระคุณคาดหวัง โอเคคาดหวังการอัศจรรย์และการช่วยเหลือในพระเยซูคริสต์เรามีทุกอย่างเรียบร้อยจงเชื่อจงเชื่อในพระคุณรับพระคุณและพระเมตตาในนามพระเยซูคริสต์ พระโลหิตพูดสิ่งดีเพราะเรา พระโลหิตพูดสิ่งดีสารพัดเรามีชัยชนะเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานนี่เป็นสาเหตุที่ มารซาตานไม่อยากให้พี่น้องคริสเตียนรับมหาสนิททุกวัน เพราะนั่นเป็นสัญลักษณ์ของพระโลหิต แต่จงรับทุกวันระลึกถึงพระเยซูคริสต์โอเคผมป่าวประกาศว่าพระโลหิตมีผลเยอะแยะทุกด้านที่ความบาปได้ทำให้เกิดขึ้นพระโลหิตได้จัดการเรียบร้อยหมดแล้วโดยเฉพาะถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์จงรู้ไว้ว่าบาปทั้งหมดทุกชนิดทุกอย่างของคุณได้รับการยกแล้ว โอเคจงมั่นใจในความรอดมั่นคงในความเชื่อพระโลหิตชำระบาปตลอดไทม์ไลน์ตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระคุณของพระเจ้าคุณได้รับการยกโทษบาปฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดมั่นคงในความเชื่อทุกวันมาฟังนมัสการพระเจ้าดูด้วยกันในครอบครัวดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์คุยกันว่าคุณจะตอบสนองด้วยความเชื่อคุณจะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างไรอย่าลืมเรื่องนี้โอเคเอาละทุกวันมาฟังและจำเริญขึ้นให้ผมอวยพรคุณว่าปีสองพันยี่สิบห้าคุณเห็นพระพรสองเท่าพระคุณสองเท่าการปลดหนี้การอัศจรรย์สิ่งที่คุณอธิษฐานคุณได้รับคำตอบโอเครวมทั้งบางคนที่คุณมีปัญหาขอโทษเรื่องไส้เลื่อนพระเจ้ารักษาคุณแล้วในนามพระเยซูคริสต์ผมป่าประกาศตอนนี้คนที่มีปัญหาเรื่องหูคุณได้รับการรักษาหายในนามพระเยซูคริสต์เอาละให้เราทุกคนพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าบนครับ อาเมน